วันนี้นะครับก็ขออนุญาตพาตัวเองนะครับ มาในสถานที่ที่ทำให้สมองปลอดโปร่งได้พักผ่อนหย่อนใจได้โล่งสบายนะครับ มีโอโซน มีออกซิเจนนะครับ สูดให้มันเต็มปอดนะครับ เพื่อจะได้คิดงานนะครับ จะได้ไม่ต้องเครียดกันนะครับ ที่นี่ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ชื่อว่าฮักผาม่านนะครับ อันนี้ตามมาจากรีวิว TikTok เลยนะครับ พอมาถึงนะครับ โอ้โห บรรยากาศสวยงามแบบยอมรับเลยว่าบรรยากาศวิวทุกอย่างมันลงตัวจริงๆเลยนะสำหรับเก่งมันมีเรื่องเครียดอยู่เหรอ มีครับ เรื่องเครียดมันก็มีกันทุกคนแหละ ไม่ว่าจะเด็กจะผู้ใหญ่เนาะ ก็มีเรื่องเครียด แต่พอเราเครียดๆแล้วนะครับ เราก็อยากมาสถานที่ที่แบบมันได้ปลดปล่อย มันได้ผ่อนคลาย อย่างน้อยมันได้พักผ่อนสมองนะครับ ได้ดูบรรยากาศนะครับ ได้เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับ โชคดีนะครับ ตอนเก่งมาคือฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าตอนนี้ฟ้าก็ค่อนข้างที่จะเปิดโล่งนะครับ ก็จะได้เห็นวิวแบบเต็มที่เลยนะครับ เป็นการตั้งกล้องถ่ายเองไม่มีคนถ่ายให้นะครับนี่ เออ ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน อยู่ตัวคนเดียวนี่สำหรับทางร้านเขาก็มีเมนูอาหารเมนูเครื่องดื่มหลากหลายนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือตัวนี้เลยนะครับ หมูกระทะนะครับ เออ มาถึงนี่มันก็ต้องกินแบบหมูกระทะ แล้วก็ขาดไม่ได้พวกส้มตรงส้มตำก็สั่งกันปกตินี่แหละครับ มันขาดไม่ได้อยู่แล้วครับ เมนูยอดฮิตของทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับเก่งด้วยคือหมูกระทะฟินๆ หมูกระทะแบบหมูนุ่มๆ หมูสามชั้นนะครับ โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ ก็กินกับบรรยากาศไปเลย หมูกระทะแม่งขาดไม่ได้จริงๆทุกคนนี่ กับบรรยากาศแบบนี้ โอ้ยถ้ายิ่งหน้าหนาวนะ เก่งว่าแบบโคตรฟินนะ พนักงานบอกว่าคนเยอะทุกวันครับ ส่วนใหญ่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้รอคิว แต่เก่งไปมันเป็นวันพุธมันไม่ได้รอคิวนะครับ ก็ได้กินเลยไปถึงก็ได้กินได้สั่งอาหารเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะครับ นอกจากหมูกระทะก็คือขาดไม่ได้เนาะ ส้มตำไปตรงไหนก็ต้องสั่งนะครับ ส้มตำแต่ละร้านแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับ รสชาติ ตรงนี้จะเป็นตำซั่วนะครับ เนี่ยเส้นขนมจีนแบบนี้เลย เออ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สมราคานะครับ สำหรับคนที่ อ่า ชอบแบบลาวๆก็สามารถบอกเขาได้นะครับ อันนี้เก่งสั่งเป็นสไตล์แบบเปรี้ยวหวานนะครับ ขนาดมาพากย์เสียงเนี่ย ทุกคนยังน้ำลายแตกเลย <laughs> เชื่อว่าทุกคนคงหิว <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับนี่โฮกาเด้น โอ้โฮกาเด้นหรือเบียร์ จะเบียร์อะไรก็ได้เขาก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะครับ เบียร์เหล้าเหล้าปั่นนะครับ มีคราฟต์เบียร์ด้วยนะครับ เก่งก็เลยสั่งโฮกาเด้นมา แล้วก็จิบแบบชิลๆไปนะครับนี่ หลังจากจิบโฮกาเด้นเสร็จก็จบด้วยหงทองครับ ได้บรรยากาศบนชั้นสองไม่จุใจนะครับ ลงมานั่งข้างล่างนะครับ นี่ก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะสวยงาม ข้างล่างก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งอะทุกคน แล้วแบบทางร้านเขาก็แบบเปิดเพลงชิลๆฟังเบาๆ แล้วก็ก็จะมีดนตรีสดเป็นแบบโฟล์กซองด้วยนะครับเนี่ย สุดยอดมากนะครับ บรรยากาศอยากให้ทุกคนแบบมาลองสัมผัสนะครับ อันนี้คือเขาไม่ได้มาจ้างเก่งรีวิวนะ แต่เก่งรู้สึกแบบบรรยากาศมันได้ มันเหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เป็นที่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เราแบบคลายเครียดได้จริงๆอะครับ แล้วก็พนักงานที่นี่ก็น่ารักนะครับ ชงเหล้าให้ตลอดนะครับ วันนั้นนะครับหมดเยอะมากนะครับ หมดติปพนักงาน <laughs> น้องๆน่ารัก โพเพตะวันตกดินก็จะเป็นอารมณ์นี้ครับทุกคน โอ้ แล้วก็นั่งกันจนตะวันตกดินระยะเวลาตอนที่ไปกับตอนที่กลับทุกคนมันแป๊บเดียวเองนะ รู้สึกว่าเพราะว่าเหมือนแบบ มันชิลอ่ะ มันชิลกับบรรยากาศ แล้วก็ระยะเวลาเนาะมันเหมือนรวดเร็วเลยอ่ะ อืม ค่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เก่งก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากนะครับ ก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับ เก่งไม่ได้แค่รีวิวอะไรกับทางร้านเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จักเจ้าของร้านด้วย แต่รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่สวยงาม แล้วก็อยากบันทึกภาพบันทึกความทรงจำไว้แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะว่ามันก็ช่วยได้นะครับ
เก่ง
เรื่องความเครียดทุกคนมีความเครียดหมดแหละเนาะ ก็บรรยากาศตรงนี้มันก็จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับ เจอเรื่องเครียดๆมาเยอะ ทุกคนมีเรื่องเครียดหมดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้ผ่านพ้นเรื่องราว ให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามานะครับ เก่งก็จะให้กำลังใจตัวเองและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ